สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราก็อยู่คุณกับคุณ เจ Hawk เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เป็นอิรักสีน้ำเงินอีกแล้วนะฮะ และทีมงานของเขานะครับ คุณโทมัสจาก clan เอฟ ดับเบิลยู นะฮะ เป็นอิรักสีเหลืองนะ ส่วนตรงนี้นะครับ คุณ Just for Kicks เป็นอเมริกาสีส้มนะ และตรงนี้คุณ Way Too High นะฮะ เพิ่งมาใหม่นะครับเป็นอิรักสีแดงนะฮะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Jungle of Vietnam นะครับผม เป็น map ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น map อ่าสำหรับการแข่งขันของ c&c Net ในอ่าซีซั่นปัจจุบันนี้นะ การแข่งขันการลง rank นะฮะ ไต่อันดับ Quick Match นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เป็น map ยอดนิยมของผู้เล่น Red Alert สอง ตั้งแต่สมัยนู้นยันสมัยนี้เลยนะฮะ ก็ต้องขอบอกอย่างหนึ่งนะ ก็คือผู้เล่นในห้องนี้เนี่ยเป็นระดับ pro player กันหมดทุกคนเลยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาแบบลงแข่งเป็น นักกีฬามืออาชีพกันทุกคนหรือเปล่านะ แต่ว่าฝีมือการเล่นนี่คือระดับที่แบบต้องยกนิ้วโป้งให้เลยนะ สองนิ้วเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะ <laughs> ไม่เห็นภาพหรอก โอเคครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ เปิดด้วยแมงมุมนะครับ แล้วก็เจอแมงมุมของสีแดงด้วยนะฮะ แล้วก็จะวิ่งสวนกันไปกันมาอย่างนี้นะ จังหวะแมงมุมเข้าเนี่ยต้องระวังให้ดีนะฮะ จังหวะตรงนี้ อื้อ sentry กัน โอ้ยก็อย่าลืมนะครับว่าเกมมันมีความหน่วงของเน็ตนะฮะ ต้องไมโครดีๆนะครับ แล้วรถเก็บแร่มา อือหือ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีน้ำเงินคือสร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้ปั๊บ แล้วมันจะ spawn spawn อาตัวรถเก็บแร่แถมมาด้วยใช่ไหมฮะ เรียบร้อยครับ แมงมุมโดดเข้าไปเลยฮะ โดนยิงไปทีนึงไม่แตกนะ ต้องยิงสองทีอย่างที่บอกนะฮะ อันนี้โหมด Red Alert สองนะ อืม แล้วอะไรเนี่ย ฝั่งสีส้มส่ง Rocketeer มาช่วยอีกนะฮะ ยิงแตกเรียบร้อยครับ แล้วยิงอะไรต่อครับอีก ยิงโรงไฟฟ้านะฮะ กะจะตัดไฟนะครับ นั่นแหละ ถ้าหากว่าไฟดับคือพลังงานไม่พอเนี่ย โปร พวก production ต่างๆเนี่ยมันจะช้าลงนะ การสร้างฐานการสร้าง unit นะฮะ อันนี้บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะ โอเค ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดง ก็เก็บแร่เพลินๆนะครับ โอ้ ส่งแมงมุมกลับมาซ่อมนะฮะ ซ่อมเต็มหรือยังเนี่ย โอเค เต็มแล้วนะ อ่า ตอนนี้พลอยก็เริ่มร่อยหรอนะฮะ ก็เลยทำการย้ายรถเก็บแร่ไปเก็บทองก่อนนะครับ มันจะได้ไม่แย่งแร่กันนะฮะ มันจะได้เก็บอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และตรงนี้ฝั่งสีส้มขยายฐานลงมาด้านล่างนะ จุดนี้แล้วนะ และสีเหลืองก็กำลังจะเข้านะครับ มีการ drop จี ไอ เพิ่มเติมนะ จุดนี้และแมงมุมแตกเรียบร้อยครับ แมงมุมของใครครับเนี่ย น่าจะของของสีแดงนะ ของสีแดง อ่า เพราะว่าฝั่งขวานี่มีแค่สีแดงนะ ที่เล่นเป็นฝั่งโซเวียตนะ แล้วตรงนี้โอ้โห ลง Battle Lab เรียบร้อยนะครับ คุณ Just for Kicks เนี่ยเขาก็สร้าง Battle Lab แบบ ล่อแหลมอีกแล้วนะฮะมาวางไว้จุดนี้เลยนะฮะอันตรายนะครับจริงๆ แต่ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะถ้าคุณจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่แบบสำคัญขนาดนี้เนี่ย แล้วมาสร้างไว้หน้าบ้านเนี้ยคุณต้องมั่นใจนะครับว่าคุณจะ คุ้มกันมันได้นะ อืม แต่ว่าฝั่งสีเหลืองนี่คือกองทัพเข้าไปอยู่ข้างบนนะฮะจังหวะนี้ก็น่าจะคุ้มกันได้อยู่นะฮะโอ้กริซลี่มิราจโอเคครบนะฮะน่าจะป้องกันบ้านได้อยู่นะครับแล้วตรงนี้ว่าไงครับทีมงานสีแดงสีแดงไหลเข้าไปหาสีเหลืองนะครับเพราะว่าเห็นว่าสีเหลืองไปบุกฝั่งสีส้มอยู่นะฮะเรียบร้อยครับลงรถแตกไปหนึ่งนะฮะไรโน่เข้ามาไรโน่ออกไปเรียบร้อยนะฮะ วิ่งผ่านเลยนะครับไม่สู้นะฮะต้องไปเสริมกำลังณจุดนี้แล้วกองทัพสีส้มหายไปหมดแล้วเรียบร้อยครับฐานใหญ่แตกด้วยนะฮะ มิราจออกมาไม่ทันนะครับ อ่าโอ้โห แต่ว่ามิราจออกมาปุ๊บก็แตกเลยนะจังหวะนี้เรียบร้อยครับมิราจเนี่ยมันยิง unit แรงกว่าปริซึมนะฮะแต่ข้อเสียคือมันเบานะฮะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีแดงสีแดงโอ้โหหลังจากที่ทำลายฐานสีเหลืองไปได้นิดนึงก็ต้องมาช่วยสีส้มกันบ้านนะ แล้วสีส้มจังหวะนี้เนี่ยไม่เหลือโรงรถแล้วนะครับเหลือแต่โรงทหารนะครับเขาต้องใช้กองทัพทหารราบในการสู้แล้วนะฮะฝั่งสีส้ม ตรงนี้ยังไงครับสีแดงยิงแร่ทิ้งเพื่อที่จะทำการขยายฐานนะน่าจะสร้างเป็นโรงถลุงแร่นะจังหวะนี้ แล้วสีน้ำเงินกองทัพเขาไปไหนหมดครับเนี่ย อ๋ออยู่นี่นะฮะนี่นี่ มาจากด้านบนนี้นะฮะ โอเคสีเหลืองบอก เอ็น วี เอ็ม นะย่อมาจากคำว่า never mind นะแปลว่า ช่างมันเถอะ ประมาณนี้นะ โอเค ก็ไม่รู้นะฮะว่าทำไมเขาถึง พิมพ์มาอย่างนี้อันนี้ใครรู้ สาเหตุก็บอกด้วยนะช่างมันเถอะนี่แปลว่าอะไรวะ หมายถึงช่างอะไรนะฮะ โอเครู้แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีแดง ขายโรงกับแร่ทิ้งนะฮะ หลังจากที่สร้างได้แป๊บเดียวแล้วตรงนี้ Desolator วิ่งมาเจอ Rocketeer ของสีส้มยิงตายไปหนึ่งนะฮะ โอ้โหสีแดง ไอ้สีเหลืองนะ Desolator ของสีเหลืองนะครับเสียดายมากเลยแต่ว่าสีแดงโอ้สีแดงมี Rhino สามบังด้วยนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็น unit ที่น่ากลัวนะ ตรงนี้ไหลมาหาสีเหลืองไม่สู้กับสีเหลืองนะครับมาหาสีน้ำเงินนะฮะ โอ้โห แล้วสีส้มอยู่ไหนครับสีส้มกองทัพสีส้มอยู่ไหนครับอือกองทัพทหาร จี ไอ Rocketeer ผมว่า Rocketeer เนี่ยเป็น unit อ่า support ที่สำคัญนะสำหรับ กองทัพแดงนะแล้วกองทัพแดงอยู่ไหนครับอยู่นี่นะ มาตรงนี้แล้วครับสีเหลืองไหลขึ้นมาปะทะกันเรียบร้อยครับจังหวะตะลุมบอลตรงนี้ Desolator ปั๊มไหมครับผมว่า Desolator จำเป็นต้องปั๊มพื้นนะ สีเหลืองฮัลโหลคุณโทมัส โอ้ถ้าสั่งปั๊มนี่เคลียร์ Rhino ก็ได้เคลียร์ จี ไอ ก็ได้นะแต่ไม่ทันแล้วครับลงรถสีเหลืองแตกไปแล้วนะ โอ้ เสียดายมากเลยนะครับแล้วตรงนี้ Rocketeer มาจัดการส่วนที่เหลือนะครับเรดาร์แตกบึ้มนะ production ฝั่งสีเหลืองไม่เหลือแล้วนะครับบอก จี จี แล้วนะฮะคุณโทมัส good game เลยนะครับผม และในขณะเดียวกันจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินยังอยู่นะฮะ เรียบร้อยครับคุณโทมัสสีเหลืองกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะเหลือแค่เจฮอคนะฮะ เจฮอคก็จะสู้ไหวไหมครับ สองทางเลยไม่น่าไหวนะฮะโอ้โหแล้วรถถังโดนเก็บหมดเลยนะครับ ก็ต้องกดยอมแพ้ไปตามระเบียบนะอันนี้เข้าใจได้ไม่ยากนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเวทูไฮฝั่งสีแดงและคุณจัสฟูคิกฝั่งสีส้มนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ